โอ้ยเมาเลยครับตอนนี้นี่ ยังมีอีกหลายรุ่นนะของเจ๊เบญจานะครับ อันนี้ถ้าเป็นไซส์ประมาณสามโลนะครับ ถ้าเป็นไซส์ข้างบนก็จะเป็นลูกใหญ่หมดเลยพวกนี้ยังไม่ได้ตัดถ้าอันนี้ก็จะเป็นกระป๋องกระแป้ง ของสวนเจ๊เบญจานะ เจ๊กี่ไร่ของเจ๊ที่นี่ สามสิบกว่าไร่นะ ว่าเบอร์โทรเจ๊นะใครสนใจที่มีทุเรียนเอ่อเอาทุเรียนไปขายหรือว่า มาสามารถซื้อที่สวนได้เลยครับที่บ้านเจ๊เบญจาได้เลย
เปลือกบางเม็ดเล็กเนื้ออร่อย
อันนี้คนนี้รับประกันมาว่า
ต้องสวนเจ๊เบญจา
<laughs> ถ้าเรามาซื้อทุเรียนโลละ ลูกละประมาณโลกว่าสองโลเนี่ยออกจากสวนเขาเรียกว่าปอกแป๊กไซส์เล็กออกจากสวนเนี่ยสมมติมาซื้อกับเจ๊เบญจาเนี่ยจากสวนเนี่ย โลเท่าไหร่ สวนทุเรียนเจ๊เบญจานะครับผม เขาดินจังหวัดระยองนะครับผมห่างจากตลาดเขาดินประมาณห้ากิโลนะครับ เบอร์โทรที่ผมจะขึ้นให้ดูนะครับพี่น้อง ดูนี่ อันนี้คือนางเอกของช่องนะครับก็มากันสามคนนะครับ น้าไหมนะครับ ปลุนนะครับ แล้วก็แม่นะครับเดินดีๆนะครับไม่ต้องกิ้งนะครับ แม่อย่าหนกิ่งทุเรียนนะ อ่านะครับนี่เนี่ย
ทุเรียนเพียบ
ทุเรียนนะครับน้ำถ่ายรูปเยอะๆหน่อยเขาหน่อย เราต้องเรียนแล้วก็พี่น้ำนะครับผม
โอ้ยตอนนี้เลย
พี่น้ำ
อ้าว จองเหรอนี่จองเหรอ
อันนี้นะครับ โอ้โหเมาเลยครับตอนนี้นี่ ยังมีอีกหลายรุ่นนะของเจ๊เบญจานะครับ
ที่รู้นั่นเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยไปเก็บอะไรก็เยอะ
ซื้อทุเรียนหน้าสวนราคาเท่าไหร่ตอนนี้ก็ อยู่ที่สวนเจ๊เบญจานะ
กล้องมาดูเลยเนี่ย
โอ้โหพี่น้องดู นี่ยังเป็นทุเรียนอ่อนใช่ไหม
มาดูดกไม่ดกดูเอา
ดกไม่ดกดูเอา ถ่ายรูปเยอะๆหน่อยนะทุกคน อันนี้คือทีมงานของเรานะครับ ทีมงาน <laughs> ทุเรียนกระลอกแท้เหรอแปะแปม อ่าอะไรวะเดินไปเรื่อยๆ ทุเรียนกระลอกแท้เหรอเจ๊อย่างเงี้ย อันนี้เจ้าของสวนเจ๊เบญจานะ เจ๊กี่ไร่ของเจ๊ที่นี่ สามสิบกว่าไร่นะ นี่เจ้าของสวนเจ๊เบญจาอันนี้อยู่ที่เขตอะไรนะเจ๊
ไออำเภอแกลงถูกไปกิน
ทุ่งไฟกินก็คือเราห่างจากเอ่
เขาดิน
อเขาดิน ตลาดขายส่งผลไม้เขาดินระยองห้ากิโล
ห้ากิโล
อ่าเบอร์โทรเดี๋ยวขึ้นนี่นี่เดี๋ยวลงหัวให้แล้วกันว่าเบอร์โทรเจ๊นะใครสนใจที่มีทุเรียนเอ่อเอาทุเรียนไปขายหรือว่า มาสามารถซื้อที่สวนได้เลยครับที่บ้านเจ๊เบญจาได้เลย
เปลือกบางเม็ดเล็กเนื้ออร่อย
อันนี้คนนี้รับประกันเพราะว่า
ต้องสวนเจ๊เบญจา แน่นอน
<laughs> ขึ้นเบอร์เบอร์โทรขึ้นปุ๊บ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 
แกได้ไปแค่สองเข่ง
แกได้ไปสองเข่งติดใจกลับมา
สองเข่งสุดท้ายผมเอาไป
ใช่
แล้วมันเหลือน้องไม่ได้เอามันอยู่บนรถน่ะ
อาเจ๊อันนี้เป็นรุ่นที่อะไหรละ
รุ่นที่สามเชือกเขียว
รุ่นที่สาม
อันนี้มันเน่าแล้ว
รุ่นที่สามเชือกเขียวอันนี้คืออะไรกระรอกแท้
กระติกเจาะ กระติกเจาะมันหล่นลงมาเดี๋ยวจะ
ใช่กระรอกป่ะเขาเรียกกระรอกป่ะ
นี่ยังมี
กระติกกระติก
นี่ยังมีอยู่เนี่ย
กระถิกคือตัวไงอ่ะเจ๊
ตัวกระติกกระหลอกก็คล้ายๆกันน่ะ
อ๋อนี่เหรอ
อืม
นี่กระรอกมัน
มันช่างรู้ไงว่าเนื้อไหนจะแก่มันก็กิน
อ๋อ
กินเลย
มันรู้ดีกว่าเราอีกอ่ะ
ลูกได้มาสี่ลูก ลูกได้มาสี่ลูกแต่ว่าหอมแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยยังดกๆอยู่ไงของเรา
น้องมันเก็บกองไว้เปล่าน่ะลูกชายเจ๊มันเก็บกองไป
มันกระจายอย่างละต้นนะ
เอาเลยอืม
อาทิตย์หน้าก็ใครสนใจสั่งได้เลย นี่มี ทุเรียนสวนเจ๊เบญจา
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาถ่ายซ้ำอีกทีหนึ่ง
ของแท้
ต้องต้อง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะมาตอนเก็บเลยปีนเอง
เนี่ยดูลูกเอาแล้วกันนะทุกคนนะ
ปีนเองเดินยังจะหืมเดินยังจะล้มเลย
ถ้าปีนเองต้องถ้าปีนเองเราต้องเรียกไอ้นี่มาด้วยนะ
ทุเรียนเส
เดินยังจะ
เจ๊เบญจานะครับเจ๊เบญจานะครับ
บอกเจ็บเอว
เลยตลาดเขาดินระยองมาห้ากิโลนะครับตลาดขายส่งผลไม้เขาดินนะระยองห้ากิโล
ก็เอาเชือกดึงไว้ยังไง
มันแน่นกันขนาดเนี้ย
ก็เอาเชือกดึงไว้นะเห็นป่ะน้องเห็นเชือกป่ะน่ะ
เชือกดึง
เห็นเห็น
เขาโยงไว้
เนี่ยแล้วเนี่ย
ไม่หักแล้วกิ่งอ่ะ
เจ๊บอกว่าให้ลูกน้องเอาเชือกดึง
ก็เนี่ยให้ลูกน้องเอาเชือกดึงไว้เนี่ย
โอ้โหดูนะครับเนี่ย
ต้องจ้างโยง
ถ้าไม่ดึงมันหักแล้ว
ไปถึงนู่นเลยเนี่ย
เออนั่นแหละตั้งที่เราแล้วของน้อง
โอ้ลูก
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้มันแก่ยังยัง
ก็ก็แล้วมันจะแก่แล้วเนี่ยก็ไอ้ถิกมันเช็คเนื้อแล้วนี่
อ๋อ
กระถิกมันได้สาบของมัน
อ๋อถ้าถ้าถ้าตัวนี้มาเช็คก็อย่างว่า
เออได้
ใช่ตัวนี้กระรอกที่มันเข้ามาเจาะบ้านเราจะเรียกกระรอกที่นี่เขาจะเรียกกระถิก
กระถิกก็กระหลอกกระหลอกมันหางมัน
กระถิก
อ่า
ยาวๆฟูๆ
กระกระถิกเป็นไง
กระถิกมันก็จะตัวลายๆ
กระแตไง
กระแต
กระถิก
มันหาตัว
นะ
กระแต
รีบๆกระแตหางไม่ฟู
อ๋อกระแตปากแหลมอะ
ใช่
อ่า
เออนั่นแหละ
กระแตปากแหลมวิ่งวิ่งกับพื้นอะ
ใช่หางไม่ฟูนั่นน่ะกระแต
มันกระโดดขึ้นได้หมดแล้วต้นทุเรียน
อ๋อแถวบ้านแถวบ้านผมเรียกกระแตภาคกลางเรียกกระแต
แต่
มีกระแต
คือถ้าก็มีกระแตมากัดทุเรียนแปลว่า
ต้นนั้น
รุ่นนั้นจะแก่แล้ว
เขาเช็คเนื้อแล้วเขารู้แล้ว
ใช้ได้แล้ว
เขาเช็คเนื้อให้เราเสร็จอ๋อ
ฉันฉันได้กินแล้วเขาอ่ะ
อ่า
เออได้กินแล้วก็เตรียมตัวขายได้
มีมีคนมีคนประเดิมแล้ว
อันนู้นลูกชายเจ๊นู้นลูกชายเจ๊
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นเลยมองไปสุด
นั่นแหละเขาเขา
อันนี้มาที่สวนเลยนะครับผม
เขาทำโคนเขาโคนมันต้นจะตายยาก็มาถากแล้วถายา
อ๋อ
อืม
แล้วรุ่นนี้มันมีเบอร์ที่เจ๊ต้องส่งแผงส่งลงไหม
มีไงเบอร์สวยๆเนี่ยน่ะเห็น
เบอร์สวยๆที่สามสี่โลใช่ไหม
เออสามสี่สามสี่ห้า
สามสี่แล้วพอเหลือ อ่าถ้าเป็นป๊อกแป๊กก็คือลูกเล็กใช่ไหมเจ๊
อ่าเขาเรียกตะมุตะมิแต่เราเรียกกระป๊อกกระแป๊ก
อ๋อผมจะเรียกกระป๊อกแป๊ก
ป๊อก
เออ
ก็มายืนอย่างนี้ใช่ไหม
แป๊กกันแหละ
เออ
ตรงนี้
ใช่ไหม
ป๊อกแป๊กกันแหละ
ลูกป๊อกแป๊ก
หูเซียนพี่นะทำเป็นเซียน
เขาเรียกตะมุตะมิ
เออให้เจ้าของสวนเขาพูดนี่ว่าเซียนเนี่ยถ้ามันเซียน
ตะมุตะมิ
เนี่ยตอนนี้ตอนนี้มันมีกระป๊อกกระแป๊กมีกี่ลูกเลยหนูดูเห็นป่ะไม่กี่ลูกเลยเนี่ยมันไป
เออ ใช่ใช่
นั่นใหญ่มากเลยอะ
อืม
ไม่เอาอ้วนนะ
ถ้าเรามองอย่างนี้เราจะเห็นเลยว่าทุเรียนเนี่ยเต็มมากผมไม่รู้ว่ากล้องผมจะจับได้แค่ไหนนะ
เนี่ยมันจะมีพื้นนี่มันจะมีพื้นนี่พื้นล่างมันหมดแล้ว
อืม
ถ้าเรามองแนวนี้เห็นทุเรียนตุบๆๆๆเต็มไปหมด
ถ้ารุ่นรุ่นที่
นี่ต้นหนึ่งนี่สามสิบสี่สิบลูกเลยนะ
เป็นร้อยบางต้นนะเจ๊ไว้เป็นร้อย
สี่สิบ ต้นหนึ่งอ่ะต้นเชียร์ไปต้นละหมื่นหมื่นอ่ะ
แปดสิบเก้าสิบ
ได้ไหมเจ๊
อืมต้นหนึ่งไกลประมาณนั้นนะถ้าราคาร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบเกิน
ก็ไม่ก็เจ็ดแปดพันน่ะได้
ต้นหนึ่งก็สี่ห้าหมื่น
อืม
สี่ห้าหมื่นเลยเหรอ
ต้นใหญ่ๆเป็นร้อยโลอ่ะ
ต้นต้นโบราณเงี้ยนะต้นสิบกว่าปีใช่ไหม
ต้นไอ้นี่ไงต้นหนึ่งแต่พูดถึงว่าถ้าร้อยลูกเนี่ยถ้ามาได้ เอ บี ซี หมดถ้าโลร้อยยี่สิบร้อยสามสิบคูณไปดิ
อ๋อมันได้อยู่แล้วอืมใช่
ลูกสามสี่โลอ่ะต้นสี่ห้าหมื่นทำไมจะไม่ได้
อืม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 
เออปอกแป๊กขายตั้งหากอีก
อืม ใช่ป๊อกแป๊กต่างหากอีกถ้าไทย เอ บีอ่ะถ้าโลร้อยสามสิบอ่ะร้อยสี่สิบลองคิดดูแล้วถ้าช่วงที่ออกใหม่ๆเดือนมีนากิโลละสองร้อยฝาปีนึงเขาได้เท่าไหร่
อ๋อ ถ้าเรามาซื้อทุเรียนโลละ ลูกละประมาณโลกว่าสองโลเนี่ยออกจากสวนเขาเรียกว่าปอกแป๊กไซส์เล็ก
ใช่ใช่ไซเล็ก
ออกจากสวนเนี่ยสมมติมาซื้อกับเจ๊เบญพาเนี่ยจากสวนเนี่ยโลเท่าไหร่
ไม่แล้ว ต้นเล็กๆไหม
จากสวนเนี่ยเลยเราก็ขายหน้าสวนเจ็ดสิบเท่า
เอ๊ะ
เอาเจ็ดสิบอ่าเป็นไง
ตลาดกระดินเออเออ
ไม่ต้องซื้อ
มาคือคือเอางี้มาซื้อกับเจ๊เบญจาเนี่ยได้มาเที่ยวสวนมาซื้อทุเรียนไปขาย
อืม
ราคาเดียวกับราคาส่งปกติ
อ่า
ใช่
อ่าแต่ใครอย่ามานะว่ามาซื้อที่สวนแล้วต้องถูกกว่าอย่าคิด
ใช่ไม่ได้ไม่ได้
อ่าถ้าให้แพงกว่าเจ๊โอเค
ซื้อ
ใช่ได้
เออ
ซื้อที่เนี่ย
ถ้ามาหาเจ๊เบญจาให้แพงกว่าห้าบาทสิบบาทเจ๊ตบมือ
ใช่ ใช่ดีเพราะ
แต่ถ้าใครมาต่อเจ๊โกรธ
ไม่ได้
ถ้าปีนตัดเองได้ก็โลละแปดสิบ
แต่ถ้าราคาเท่าๆกันแล้วมาสวนมาซื้อสวนเจ๊โอ้โอเคมาเลยเอารถมาถอยมาเลย
ก็ใช่ก็เท่าก็ตลาดนั่นแหละเพราะว่าที่
อ่าแต่ให้โทรมาก่อนเบอร์ที่ขึ้นไว้อ่า
ใช่เพราะว่าถ้าว่าเออทำไมมาถึงสวนแล้วทำไมถึงจะต้อง
บ้านเองต้นที่มันจะตายแล้วขูดทายา
ไม่ให้คิดว่าเรามาสวนแล้วมาเที่ยว
ราคา ใช่
อืม
เราจะมา
ก็
อ่าเรา
ว่าเออ
เหมือนว่า
อย่าอย่ามา
มาดูของจริงๆว่า
เป็นยังไงแล้วได้
ลูกขนาดไหน
ทำกันยังไง
บรรยากาศแล้วก็ซื้อทุเรียนไป
อ่า
ใช่ใช่เขา
ขาย
ใช่
ทำกันยังไงการทำ
แต่ราคาส่งเท่ากัน
คือราคาก็ปกติ
มาหากินเขาแบบไหน
อ่า
เท่าเท่าหน้าตลาดแต่ว่า
ไม่คือเขาไม่ได้เปิดไอ้ชมแบบนี้ทุกสวนไง
นั่น
อ่า
เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเข้าหรอกถ้า
ลูกชายเจ๊ไปละ
ไม่ให้
ทุเรียนมี
อ่า
เข้าหรอก
สวนเขาไม่ค่อย
อันนี้ถามเจ๊ว่าลูกชายเจ๊ตัดไปเปล่าไอ้ทิศนี่ มึงไม่เด็ดมามึงถามก่อน
ไม่ใช่
เฮ้ยมันหล่นมา
เอ้ยรถเขาไปได้
มันร้อน
มันหล่นสามสี่ลูกกับเจ๊แล้ว
มันกระจาย
ใช่ ก็เนี่ยทางรถเขา
อ๋อนี่ลูกชายเจ๊มีแฟนไปแล้วจบแล้วน้องสองคนแล้วจบแล้ว แซวเล่นแซวเล่นนะออกกล้องเนี่ย
เพิ่งมีเพิ่งมีได้สี่ห้าเดือน
นี่ยางยางยางพวก
อ่า
อ๋อ
นี้ก็ของเจ๊เหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังฮะ
คนละสวนกันแล้ว
อ๋อ
โอ้แล้วเจ๊ก็อ๋อหรือว่าเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันไม่ต้องกั้นใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่มีอะไรเรา
เพื่อนบ้านกันธรรมดา
เขาก็มีนี่ไงมีแนวของเขาใช่ไหม
ไม่มีอะไรกัน
ถือว่ามาแบ่งกันกินมากกว่านะ
ใช่
ใช่ไหม
เขาทำของเขาเขาทำสวน
อ๋อลูกชายเจ๊ก็รุ่นรุ่น
แปลงนี้ให้เขาไงอีกแปลงนึงให้ลูกสาว
ขูดเหรอ
อ๋อ
อืม
เขาปีนเองเลยเหรอ
เขาปีนเองเขาตัดทุเรียนเก่ง
อืม
เนี่ยเขาตัดเฉเจ๊ปัน
ตัวเขาเล็กตัดเก่งขึ้นได้
ไปได้หมดแล้วบางทีก็หนูอย่าไปอย่าไปเราก็ห่วงแต่ลูกแม่อยู่
อืมอืม
นี่น้องเออน้องน้องโยนแล้วให้ให้พี่เขาหม่งได้ไหม
เฉย
<laughs> ทิศหม่งโชว์น้องลูกเลย
ๆบางทีเราก็ห่วงลูกเนาะไม่อยากให้ลูกขึ้นบางทีอ่ะหนูนั่ง
อ๋อพักอกดีกว่า
เออ
ไปนั่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวแม่ส่งกันไกลยาวๆให้ขีบกิ๊บกิ๊บกิ๊บเนี่ย
ไม่แต่น้องก็ตัวเบาคล่องๆนะ
เออ
นี่น้ำหนักขึ้นไม่ได้นะกิ่งทุเรียนนี่หักนะเนี่ย
แต่ ตัวไม่ได้ตัวนวลเขาไม่อยากให้ขึ้น
เพราะมันกิ่งหักเสียเลย
อันนี้อันนี้มันไม่ได้สูงนะมี
กิ่ง
นะใช่ป่ะ
กิ่ง
แบบสูงอีกนะ
เออกิ่งเขาเล่า
เอาเป็นว่าอย่างงี้ถ้าใครมาซื้อลูกโลสองโลก็ราคาส่งเท่าไหร่เขาดินก็คือเจ็ดสิบแปดสิบมาซื้อเจ๊เจ๊ขายแต่ถ้าใครมาต่อเจ๊โกรธ
ใช่แล้วเขา เขาบอกกันเขาบอกกันแปดสิบนะตลาดอ่ะใช่ป่าววันนั้นหนู
เออ
ก็
น้อง
อ่าสองโลกว่าก็ประมาณ
ใช่
มาต่อเจ๊หกสิบเจ๊ก็ให้
แบบ
ไม่ให้
ว่าให้คุย
ให้อะไร
<laughs> ให้อะไรทิศ
ให้อีกอย่างนึง
ให้อะไรนะ
ไม่ให้ไม่มีให้
เอามาเที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวก็คือเจ๊เจ๊มา
มาต่อถ้ามาต่อโลสี่ห้าสิบก็บอกน้องเขาได้น้องเขาให้เหมือนกัน
<laughs> น้องบอกให้มีดที่กรีดอยู่ <laughs> โอ้โหนี่นะครับ นี่เป็นครั้งแรกของสามสาวนะไม่หยุดเลยถ่ายกันคิกกักคิกกัก
ไปแล้วไม่ไหวแล้ว
หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ถ่ายไม่เป็นหรอกก็ต้อง
เชือกแล้วหลังพิงเชือกแล้ว
อ๋อแล้วถ้าถ้าถ้าเป็นเป็นเจ๊เจ๊แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเป็นลูกสวยๆเนี่ยพวกลงมันก็จะมาเหมาใช่ไหม
เอาเอาลงก็เอาเราไปคัดลงเอาหมดเลย
ไม่ไม่คือเขามาเหมาตัดเราหรือว่าเราตัดให้เขา
ถ้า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 น้อยๆเนี่ยเราตัดไปเองได้ถ้าตัดทิ้งสี่สิบห้าสิบตันเราตัดไม่ไหวหรอก
เราก็อ๋อตัดไปเลยเหมาไปเลย
เหมาไปเลยอืมเราก็เออใช่เราก็
เราก็มาดูความเรียบร้อยแค่นั้น เออ เอานะถ้าเป็นลูกสวยนะก็อย่างนั้นเลย แต่ถ้าเกิดเป็นโลสองโลมาดูเจ๊ได้ว่าเจ๊ตัดรอบไหนหรืออะไรอะไรอย่างนี้โทรมาก่อนได้นะครับเบอร์โทรขึ้นให้แล้วเจ๊เบญจานะแต่แรกว่าจะถ่ายอาทิตย์หน้าตอนนี้มีโอกาสเห็นทุเรียนออกเยอะที่จะถ่ายเลย
อืม วันนั้นวันนั้นเนี่ยที่เหลือรุ่นสองอ่ะตัดไปเท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบตันหรือสามสิบตันอ่ะ
ลูกเล็กเหรอ
ไม่ลูกเล็กตัดหมดเลย
อ๋อ
ตัดแล้วให้ลูกชายเขาโพสต์ในกลุ่มเนินสูงอ่ะ ลูกชายบอกว่า มีทุเรียนรุ่นนี้อีกประมาณสามสิบตันใครสนใจทักมาได้เลยเบอร์แม่
ปึ้มเลย
ปึ้มเลยรับโทรศัพท์ทั้งวัน
อืม อันนี้เราถ่ายคลิปเราเราจะลง
เขาเขาลงกลุ่มไง
YouTube ให้
เขาลงในกลุ่มไงลงในกลุ่ม
เขาลงกลุ่ม
อ่าในกลุ่มมันจะเร็วเลยเพราะว่าจะมีคนรับซื้อแล้วก็จะตีราคากันเลยปึ้งปึ้งปึ้ง
เร็วในกลุ่ม ใช่ใช่ใช่ ถามน้องว่าให้มาตัดลายมีดไหมทำโลห้าบาทเอาคนนู้นมาวิ่งมามาทั้งวันห้าโมงแล้วยังเข้ามาดูทุเรียนเราเหนื่อยอ่ะ
อืม
เหนื่อย ตามโพสต์คลิปเดียวน่ะลงในกลุ่มทุเรียนเนินสูงไง
อ่า
อ่า
อืม
อันนี้ต้นอะไรวะเนี่ยผมเหยียบอะไรวะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรเรา
เออลงล่างดีกว่า นึกว่าปลูกต้นยาต้นอะไรวะเมื่อกี้
มีใบยะนางไง
โอ้โหเนี่ย
เนี่ยเขาตัดไปสองรอบแล้วเราโยงเชือกทีละรุ่นไงรุ่นแรกเราจะโยงเชือกสีเหลือง แล้วเราจะจดว่า
อ๋อ เราจะได้จำไว้
ใช่เชือก
ว่าสี
เชือกเชือกสีเหลืองเราเราบานวันไหน
เหลืองรุ่นแรก อ่า
เออแล้วเราจะนับของเราสีเหลือง
เออเออ นับวันไว้
จดไว้
สีเหลืองบานวันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดมกรา
อ่า
อืมแล้วก็สี
อ๋อก็คือตัดไปแล้วชุดหนึ่ง
เอ้ยนี่มันรุ่นสามแล้ว
ตัดสามชุดแล้ว สามชุดแล้วนะ
นี่ยังเหลือเยอะเลยเนี่ย
เออก็เหลืออีกประมาณสามสี่ตันอ่ะ มันรู้จะอยู่เปล่าเพราะต้นมันดกๆอ่ะเราก็กะคร่าวๆไงไม่รู้มันถึงไม่ถึง
เอ้ยตันหนึ่งหมื่นโลพันโลอะ
พันพัน
พันโล
สามสี่พันโล
เออ
แล้วเหลือแค่ตรงนี้ไหมของเจ๊นะ
นี่แหละนี่แหละตังนู้นมานี่แหละ
อ๋อ
ตั้งแต่ทางเข้านู่นเลย
แต่มันเป็นบางต้น
โหดีได้ถ่ายก่อนนะเนี่ย
อืม
ก็จดเบอร์เจ๊เบญจาไว้นะครับเพราะทุเรียนไม่ได้ออกปีเดียวนะ <laughs> ไม่ใช่เฮ้ยดูจดจดกันไว้นะใครอยากขายทุเรียน อ่าดูเคาะกันแล้วปุกปักปุกปัก
อ๋ออันนั้นมัน อ่าเมื่อวานเขาตัดแล้วมันหล่นมาไงอีก
ล่วงเหรอเจ๊
ไม่พันนี้มันหล่นแล้วมันกินอะไรหน่อยอ๋อ
อะไรอ่ะเจ๊เขาเรียกว่าอะไรพันธุ์อะไร
สามสาม
อ๋อจันไอทิพย์ทุเรียนจันสาม อันนี้ลูกลูกดูนี่
มันหล่นเอามาเรา
หิวใจมาก
ถ้าคุณอยากรู้ว่าซื้อทุเรียนหน้าสวนราคาเท่าไหร่นะครับดูคลิปนี้นะ ผมบอกเลยแม่ง คุณได้บรรยากาศด้วยแล้วก็ได้บรรยากาศด้วยจะรีบไปไหนกันล่ะ
กะทิเจ้าเนี่ยแกะเลย
เมื่อย
เมื่อยเมื่อย
อ่าเมื่อยมานั่งนี้ก็ได้นั่งอย่างนี้ก็ได้
ไม่ไม่มีโต๊ะนะ
น้ำสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์กันหน่อย
นี่นี่
จ้างไม่ต้องไม่ต้องบอก
นี่ดูนี่นะครับ นี่ถ้าไซส์นี้นะนี่ต้นยาเขาเนี่ย ใครมาเหยียบเนี่ย
ใช่เหรอ
ใครเหยียบต้นยาเขาเนี่ย
ใช่ที่ไหนมันก็พูดไป
ใครใครเหยียบคนที่พูดเนี่ยเหยียบ อันนี้นี่นี่นี่ดูนะครับทุกคน อันนี้ถ้าเป็นไซส์ประมาณสามโลนะครับ ถ้าเป็นไซส์ข้างบนก็จะเป็นลูกใหญ่หมดเลยพวกนี้ยังไม่ได้ตัดถ้าอันนี้ก็จะเป็นกระป๋องกระแป้ง เออนั่งไปก่อน
แหมดีเลยหลานหลานคนนี้ดีว่ะ
อืม อันนี้ไม่ไหวแล้วคนนึง
มานั่งเร็ว มีตัวเดียว
เอาผ้าลงมาปูให้เขาด้วย
ไม่เดี๋ยว
กระติกอะกระติกลงมาตั้งให้เขานั่ง
ให้ไหนมานั่ง
สองมาสองกระติกเลยอันนี้เขาจะนั่งยังไม่จบ
นั่งนั่ง
อันนี้คือทุเรียนหล่นคือพันธุ์อะไรเจ๊
ไอ้จันสามหล่น
จันสามหล่นที่ว่ากระแตมันเจาะใช่ไหม
เนี่ย เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเออ
หนามมันเขียวเราไม่กล้าตัดไงกลัวจะเป็นเนื้อตอง
เขียวเนี่ย
น้ำน้ำเอาถุงมือมาให้ ปั๊มหน่อยนะ ใช่
วันนั้นน่ะวันนั้นน่ะเขาขายกัน
หนูขายไป
เฮ้ยเนี่ยผมว่ามันโดนพายุหล่นใช่ไหมเจ๊
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแก่หล่น
มันแก่หล่น
แก่หล่นเลยเหรอนี่จันสามเหรอ
ปี
เออเนี่ยจันสามเนี่ยน้องจะแก่
อ่าถุงมือครับปั๊มมา ปั๊มมาเอาถุงมือที่พี่น้ำ
เนี่ยดูเนื้อ
เรามีถุงมือพร้อมอ่ะ
อ๋อมันร่วงไงตรงหน้าเหรอที่บางแย่เหรอที่จะเดินไหมเหรอ
เมื่อกี้นี่ไงอ่าร่วง
เอาแปมใส่ถุงมือเร็ว
เออผมนึกว่าจะเดินไปเด็ดตรงต้น <laughs> ไม่หยอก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 
ไม่ได้เด็ดร่วงร่วง
มือเลย
หยอกหยอก
โอ้โหดูเนื้อดินี่นี่นี่
โอ้ยเอาไปทำเอาไปทำไอ้นี้น้ำกะทิได้เลยดิ
อ๋อนี่ก็เป็นจันสามใช่ไหมเจ๊
โอ
อืม
อ่าดูไง
้ย
มันจะหวานหวานเหมือนพวงมณีใช่ไหม
อร่อย ไม่แฉะไม่แฉะ
เฮ้ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
ยังไม่แช่ยังไม่แช่
ไม่แฉะ
อ่ากินลองกินนะลองกิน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 เลย
เอาลองลองกันดิลองกันดิ
ลองกินเลยลองกินเลย แล้วบอกรสชาติหน่อยว่าจันสามใช่ไหมเจ๊
ลองกินนี่
เอาปอกเป็นก็ไม่บอกไม่เห็นไม่ช่วยปอกเลย
ผมกินแล้วผมเคยกินแล้ว เอาลองชิมดูแล้วรสชาติเป็นไง
อันนี้เดี๋ยวเอาไปกวน
เออแปะมาเลย
ของเจ๊กวนด้วยเหรอ
อันนี้คือทุเรียนจันสามหล่นนะเนี่ย
ลูกสาวไปโอ้ยมันไม่ได้แล้วจะเสียแล้วมันเจาะเข้าไป
ลองเลยต้องลองเราต้องลองเลย
เอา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 กินเลยไม่ผมถือกล้องเอาคนละเม็ด
ต้องลองก่อน
เอาอะไรเนี่ยได้สอง
คนละเม็ด
จ้ะ
ปูน
อ่ะกินดูลองชิมหน่อยเป็นพระเอกหน่อย
เขาบอกว่ามันหล่นแล้วมันจะขมๆลองกินนี่ขมไหม
อ่ะทิศลองเนี้ย เป็นไงรสชาติ เหมือนชะนี หวานหวาน
หวานหวานเหมือนชะนี
มันไหมหรือชะนีมันกว่า
มัน
อันนี้มา
ชะนีจะออกเหนียวกว่าเนื้อ
อันนี้มา
อ่าเนี่ยเอาแบบเนี้ย
เอาแกะกินเลย
เอาแบบเลย
ไม่เหมือนพวกทำใน
เออพี่พี่เคยกินแล้วจันสามอ่ารอเอารสชาติเป็นไง
เจ๊ว่าเหมือนเจ๊ว่าเหมือนกันยาวนะ
เหมือนชะนีเหมือนก้านยาวแต่ก้านยาว
อ่าเหมือนก้านยาวเหรอเจ๊
กันยาว
ผมไม่เคย
เหมือนชะนี
นะ
เหมือนชะนีแต่มันไม่เหมือนก้านยาว
นี่ แต่ความเนื้อเนื้อชะนีมันจะเหนียวออกเหนียวกว่า
ใช่ใช่นี่มันจะเหมือนเหมือนกันยาว
อ๋อแต่แต่ไม่มันไม่มันเหมือนก้านยาวใช่ไหม
ใช่ไม่มันเหมือนก้านยาว
เนื้อมันสวยเนาะอร่อยไหม
อ๋อ คล้ายๆพวงมณีดิ เหรอ
เนื้อมัน
เจ๊
มันสวยสีสวยแต่กินไม่อร่อย
อันนี้เขาเรียกจันอะไรนะเจ๊อันนี้จันอะไร
มันหล่นง่ายถ้าไม่หล่นอร่อย
นี่เจ๊จันสามใช่ไหม
จันสาม
สาม
อ๋อ
แล้วหล่น
เอาไปเด็กเก็บไปเถอะ
ผม
ทำอะไรครับคุณป้า นั่งกด TikTok อุ้ยตายแล้ว
คุณเล่น TikTok เป็นเลย
ไม่ได้ดาวดาว TikTok นะ
เอาเอาไปเลย
เจ๊ให้เลย
ครับ
โอ้ยลาลูกเย็นไป
รับกับมือรับกับมือ
เลยเลยให้แล้วเลย
และนี่คืออะไรก้านยาว
จันสามเหมือนกัน
สัญญาเหมือนกัน
โอ้จันสาม
ต้นไหนหล่นมาดู
ต้นนู้นน่ะตรงโค้ง
สามสี่ลูกอะตรงนู้นอะ
อืมตัดนั่นมาบัววันก็ตัด
ผมก็นึกว่าทุเรียนโดนพายุ
เอา ไป
อ่ะ อ่ะลองผ่าชิมได้ลองผ่าชิมดูแบบลองผ่าเลย อ่ะใครจะชิมจันสามไหม
แบบไหนวะ
ทุเรียนจันสามอ่ะแปมแปมให้ลองให้แม่กินเม็ดนึงครับมีป่ะ
เนี่ยเนี่ย
อ่ะเนี่ยน่ะน่ะ อ่ะลองให้แม่ชิมเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอาละครับ ป้าลุนไปไหน รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงมาถึงสวนรู้สึกไง
ก็ดีไง <laughs> ไม่เคยเห็น
มันเป็นไงมาซื้อทุเรียนมาซื้อถึงสวนเลยเนี่ยแล้วราคาส่งเท่ากับราคาส่งทั่วไปเลยโอเคป่ะ
ดี
เหมือนได้มาเที่ยวเนอะ
เที่ยวสวนด้วยนะใช่ไหม
แล้วมันแปลกตาไหมเคยเห็นสวนทุเรียนมาก่อนไหม
ไม่เคยไม่เคยมาดูอย่างนี้เลย
อุ้ยตาย ไม่เคยเห็นสวนทุเรียนมาก่อนนะครับ
หาเจ้าที่
ใครที่แบบว่า
ไปว่า เขาแล้วก็ไปที่ไปก่อนเจ้าเลย ไปที่ไปก่อนเที่ยวเลยแต่ลงไปกินเดี๋ยวเรา
อ้าวถามมาด้วยว่าเนี่ยมันไม่แก่ เอาแล้วป้าไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ
อุ้ยมันกลิ่นใช้ได้นะแบบนะ
ไม่ได้ใช่ได้พี่
สุดเลยนะเอ้ยมันไหนนี่ป่ะมันเหมือนนี่ป่ะ
ชะนี
พวงมณีพวงมณีป่ะ
พวงมณีอ่ะ
ถ้าชะนีมันจะมันๆหน่อยแต่นี่ไม่ใช่ป่ะ
ใจ ชะนีชะนีไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินหรอกแต่ว่าถ้าถ้าชะนีหมอนทองนี่กินบ่อย
โอ้กลิ่นนี่สุดยอดเลยนะ
มีหรือเปล่านั่นน่ะ
ดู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 น้องดูน้องแบะออกมาแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับ
ต้องแกะใหม่
มีแต่วิญญาณ
เป็นยาแล้ว
ต้องแกะใหม่
ไม่เป็นไรเจ๊ไม่เป็นไรกินแล้วพอแล้ว
เบอร์โทรขึ้นให้นะเจ๊แปมใครสนใจก็โทรมาได้ ถ้าจะชอบลูกไซส์ไหนก็ลองมาคุยราคากับเจ๊แปมดูได้นะ
เจ๊อะไร
เฮ้ยขอโทษ
เจ๊
เจ๊เบญจา <laughs> ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด ไอ้น้องแปมไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดไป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  เจ๊เบญจาก็คือไซส์ไหนเจ๊ก็โทรมาถามเจ๊ได้
อืมอยากได้ไซส์ไหน
จะมาตัดเองหรือให้เจ๊ตัดให้
ได้ได้
จะเอาถ้าเป็นลูกเล็กโลสองโลก็ราคาส่ง
ราคา
ธรรมดามากเลย
ราคาคุยกันได้
อ่าราคาคุยกันได้มาคุยกับเจ๊แต่ว่าถ้าให้ขายต่ำกว่าราคาส่งทั่วไปเจ๊ไม่ขาย
อืม
อ่าเราบอกกันตรงๆไปก่อนเลยแต่ถ้าใครอยากมาเที่ยวชมมาเดินชมสวนอะไรมาได้เลยมาซื้อทุเรียน ได้เลย
ได้ก็ได้มามาตอนนี้ถ้าตัดแล้วก็ไม่มีลูกให้ชมแล้ว
อ่าถ้าเกิดว่าตัดไปแล้วจบนะ
ไม่มีลูกให้ชม
ก็กันนี้อาจจะรุ่นสุดท้ายของเจ๊น่าจะหมดวันอะไร
ตอนแรกว่าจะตัดวันที่สิบห้าหรือยี่สิบสักอย่างนี่แหละเดี๋ยว
อ๋ออาทิตย์หน้าแล้วก็ภายในนี้อีกถึงเจ็ดวันข้างหน้า
เออ เออเนี่ยประมาณ
ก็มายังได้อยู่ผมอาจจะลงให้วันศุกร์เลยเจ๊แปมขึ้นเบอร์แล้ว
จ้ะ เออ
โอเคแค่นี้แหละเดี๋ยวใครสนใจก็โทรเอ้ยไม่ใช่เจ๊แปมผมติดเจ๊แปมขอโทษ
เจ๊แปม
เจ๊แปมไม่ใช่นะเจ๊แปมคือ แฟนอาทิตย์น้อง
ของเราทั้งนั้น
อันนี้เจ๊เบญจานะเจ๊เบญจาก็
เราของเรา
ตามนี้แล้วกันใครสนใจก็โทรมาแล้วกันนะสวนเจ๊เบญจานะครับใกล้ตลาดเขาดินขายส่งผลไม้เขาดินระยอง
ประมาณห้าโล
ห้าโลเอง
ห้าโลเอง
ได้โทรถามแล้วก็ ว่ามาทางไหนแค่นั้นเองแค่นี้
หาง่ายหาง่ายหาง่าย
ขอบคุณมากฮะ หาง่ายนะเจ๊แบบนะ แล้วก็ เอาโทรมาดีกว่านะแล้วค่อยบอกทางกันดีกว่าง่ายกว่า
ใช่ใช่ใช่โทรถามทาง
อ่าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวขอชมสวนทุเรียนเจ๊แปมก่อนยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
แปมจะเป็นยา
เจ๊แปมอีกแล้ว
เออเจ๊แปมอีกแล้ว
เฮ้ยอนาคตข้างหน้าปะเนี่ยจะไปเป็นเจ๊กับเขามาแล้วเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็คือใครสนใจก็โทรมาหาเจ๊เบญจาเลยเจ๊แปมนั่นการทิ้งไปเลยเจ๊แปมเคลียร์มันออกไปเคลียร์มันออกไปก่อนเคลียร์มันออกไปก่อนเจ๊แปมอ่ะ
เจ๊แปม เจ๊แปมนี่เจอกันหน้าวัดแพทย์
เจ๊แปมเสื้อน้ำเงินเนี่ยเคลียร์ออกไปก่อนเอาว่าเจ๊เบญจาใครสนใจมาโทรมาแล้วกันมาคุยอยู่ใกล้ตลาดเขาส่งผลไม้เขาที่ระยอง อ่าแล้วก็ราคามาคุยกับเจ๊เอามีถึงอีกอาทิตย์หนึ่ง หมดไม่หมดไม่รู้อีกอาทิตย์หนึ่งอ่า
ราคาหน้าสวนเลยเจ็ดแปดสิบ
อ่าใครมา
ต่อรองได้ห้าสิบ
ใครแบบทุเรียนหมดแล้วก็ไม่ต้องมาแต่ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปก็คนละยี่สิบ <laughs> เจ๊ถ้าใครมาถ่ายรูปคนละยี่สิบ <laughs> หยอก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 เจ๊หยอก
เปิดให้ถ่ายฟรี
อ่าถ่ายฟรีถ่ายฟรีอ่าใครอยากมาเที่ยวก็ลองดูแค่นี้แหละสวัสดีครับพี่น้ำ
ก็
สาม
สวัสดีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ห้าพันค่ะ
บ๊ายบายน้องไหมบายหน่อย แปมบายแปมบายหน่อยทิศทิศบายพี่เจ๊ปัญญาเจ๊ปัญญานี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ